สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพบอีก แปด คลัสเตอร์ใหม่ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สบค รายงานพบคลัสเตอร์ใหม่ทั่วประเทศพบว่ามีทั้งหมด แปด แห่ง มีผู้ติดโควิดรวม สองร้อยเจ็ดสิบหก ราย ส่วนใหญ่ยังเป็นโรงงานบริษัท แคมป์ก่อสร้างและสนามบอลประกอบด้วย สมุทรสาคร ที่โรงงานชิ้นส่วนจักรยานยนต์อำเภอกระทุ่มแบน มีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเจ็ด ราย ชลบุรีที่บริษัทเครื่องดื่มอำเภอเมืองมีผู้ติดเชื้อ สิบเก้า ราย และที่โรงงานจักรเย็บผ้าอำเภอศรีราชา มีผู้ติด สิบสาม ราย สมุทรปราการ ที่แคมป์ก่อสร้าง สอง แห่ง อำเภอบางพลี มีผู้ติด หนึ่งร้อยหนึ่ง ราย นนทบุรีที่แคมป์ก่อสร้างอำเภอเมือง มีผู้ติด สี่สิบสอง ราย ฉะเชิงเทรา ที่บริษัทพลาสติกสำเร็จรูปอำเภอบางปะกง มีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบหก ราย และโรงงานเสื้อผ้า อำเภอบางคล้า มีผู้ติด ห้าสิบห้า ราย จันทบุรีสนามบอลอำเภอเมือง มีผู้ติด สิบสอง ราย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณค่ะ